Má đồng để mẹ, xong vô dưới trên đi chợ Tại em cũng cặt gì vậy, một thằng đi bê, thằng em nhà áp ke là sao vậy trời Reloading Điệp mẹ lũ chó Không biết chỉ nhanh với lồn Mày chạy đúng đó mày giết thằng Mày giết xong thằng số 3 tao chưa tới Tao chưa kịp đu dây vô sai nữa Ủa tấn เอาตากับบ้ามาโอ้โน่แกโอ้โับเบิร์ดหจังเลยกระโดดจับเบิร์ดยิงยีทีละพี่ชายไอ้เะันเอเดอะฮันเตอร์อู้ยกาคุยจดูด้ยขักจัดอ่าเรียบร้อย

มาด้วยกันเลยอ้าวปืนเสียมูโหลงหายกันชีบมอไต้องไแล้วเอ็มี่ dropping smoke pistol man ต ja, ูม่บ er ่ดอยนโอ้สปดวนักัย Việt ờ, Những việt nam, năm. Ê... Gobi, gobi. Thái... Fuck you, chết. Oh. NG, go sai. Fuck. Let's go. go. Oh, my God. Go. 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 múa hai thằng bắn hụt quá trời luôn.

ล love, ้าแล้วจอยเก็บสองน Last Player Standing ทางนาเก็บไปหนึงหาไปสแล้วโดนเทปกับมาเรียบร้อยไม่ดนได้ไงวะไ่ดได้ไงวะมาเ็นต่ักไปวางไม้แล้ว ลอะไรเอ้ดึงเปลี่ยนปกคลิปได้ออยังไงเปลี่ยนน้ำไหมไม่รู้ I'm out of here Gotta go Focus now Eyes off me Go go go

พอมาไปไปกรอบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้้ยโอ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 ้โอ้โ

Má tan sắp đạt bằng viên ao lo mày Má Má đang sắp đạt ạ Tao sắp đạt Má đang sắp đạt, đạt. chơi 700 máu bắn nó thêm cái kêu nữa chứ Tao dính sắp đạt bị dính chiếu yếu của chiêu chơi ừ, bà Má sắp đạt và đang ớt siêu chơi Má tự bật đồ quá trời luôn má vây bơ bắn trùm lưng chiêu tới liền á nè Go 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 nè Mày đa lột Má phổ

thở cái kia của thằng ôi uh... chăm bơ nhìn tao được mày à. mày có quả sắm mốc mày làm gì chứ? đi à ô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  mày có thể sắm mốc mày mày bò à mà khoảng gì đi vào hỏi vào quả gì không vậy má thằng lồn vét đĩ mẹ nó mất tỷ mỹ We are strong because we are together. Don't forget that. เดมมือมีนะฮะถมืเงียนที่ไยติดนะนอาทุกกี่นะอ่าไม่มีใครซื้อเลยอ่ะเฮ้ยหาจีนิแล้วมึงแม่งเป็นปืนด้ใจถึงจัดใครยังเีนตีไม่น่ามีใครซื้อ ที่มนะันด่ติดทังทีแน่เลยเดี๋ยวไม่เอ้ยโอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าแชมเบอร์ให้ยิงแชเบอร์ให้ยิงฮะทักหนำมาไปให้เจอดินเลยเฮ้ยมีอะให้เชมเบอร์ยิงมีมีมามาเจอข้างหน้าถือกาเดียนจะมาดียังไงถือแันเตอร์รอพร้อมแบบนะีนะ้

chị xa, vậy mấy mẹ à. hai trên đi của mình nhé nó chạy vô được thầy lên nụ đó việt nam việt nam Enemy B. 120 giờ. ติดหล่อไม่หล่อแล้วอ่ะไปดาวไปดาวสไปด์ดาวน์บีไปดาวแล้วระวังสไบดได์ระวัสไบด์ระ์รังสไ์ระวังสไบ์ระวบด์ระวังสไบด์ระงไปด์รนวังไดงไบด์ระัไบด์วงไบด์วงสดัได์รงังดงสวังสงัด

ไม่มีใครอยู่กับกูเลยจริงดิระวังสม,มองปิดหน่อยสมอกปิดสมองปิด,ปดโอ้แล้วแม่ไม่ายน่ากลัวเนี่ยย่อยีง่งจะม,มยมิีหรือเปล่า,า,าเจนหรือเปล่าเจน,นไม่ยิงกันไปแล้วนะจะไ,ไม่มีหรอโอ้ย Spike planted ไม่มีจริงว่ะ วายวา s ที่ h N P N P ไม่คนเ็นนาย Charge and shoot easy enough องม่ไม้รอโฮ I'm out of here ไม่คิดว่าจะมีเ่ยไาวเรียบร้อยปืนดีดีวงดีแล้วเมื่อกี้มันปิงอะไรอ่ะน มันเดนมันนี้มนโดนตายไม่เต็มเอ้ยไม่ใมาถึงเลือดไม่เต็มครับมีสมองไม่ต็มปแล้วนี่หรือเปล่า่เปล่าอ้ยดยดแดอ้ยอ้ยม่นี่ี ยังก็ยัมา2ครั้งก็ยังโอ้ยโอ้ยเฮียลงกูเลยกูน่าไม่มัน โอเค rolls รารู้ที่ตีแล l e มาเป็นแกงอ่ะมาเป็นแกงอ่ะไม่ได้ามาเป็นแกงอ่ะอกอัดีนี่อกบ่าเออตอบใเลยม่เาดีเยมยยิพีจะแจกาเย้เย้มยยิเย No. Enemy yeah. That's you, pal. Z low. Z hey. hey. yeah, seventy. Multiple enemies. A. Up one of these. Down. Spike <coughs> down. Yeah, hey. One enemy remaining. Okay. Hey, Avarn the go go go. I'm out of here. Let it go. Allow you to have my own Stay safe. Okay. Oh. ไม่มีใครไปเอเนี่ยงอย่างเดียวเลยแล้วกูว่ามาเอแน่ๆกำลังมิดเชื่อแบบเชื่อมือป่าไม่เช็คไหนอ่ะนี่นะมีนะมีมีจริงนะกวาดโลเทปมาแน่ๆเลยมวยยังไม่เข้าเงี้ยแกงเลย

ดีเพื่อนวัดนักผู้มาครับดีที่จะ d r o ่ย,ยังไง go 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 เดี๋ยวนี้อะกันกันกันเลยนะมาดยกันสีสวยดังไ

Uh, here, here uh... Right here. Right here. I had got Ah, what I couldn't wait long. One bullet for enemy. That should be enough. Yes. I have extra money if anyone needs. I'm out of here. Let, let, nice. let, let's that me.

Bao tung đây không gang ghê. Ay tung mít yêu đẹp. Y tung, trời không về, gian về. <laughs> gian đi hood up, Hay up, hood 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 up, Why i you here and I'm here. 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 I'm well trying. i am i am here of here i would love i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  am i i here

Need a drop. I'm out here. ạ. Salamat, thanks. This is gonna be fun. không ai tàng Ê, má mày đồng Oh my god. Ê, đúng đấy. bây mày dưới. đi, A nè Ai nè, A, Ai mày dưới. Ai mày vô Ai mày dưới. Ai mày dưới. Ai mày

Match point. Let's end this. Gotta go. I'm out of here. I have extra money if anyone needs. We I have extra money if anyone needs. I have extra money if anyone needs.

Ừ. nữa hay bận hay bận hay bận mọi bệnh bệnh hay ôi à giờ nó đã mà tôi chỉ còn không được tập phương mới được à. Quá mà Bấm trong như đó มาไม่เกียวรล้ switching side match point enemies close ตรงไหนวะตรงไหนวะมี่เรีแอร์ค่างค่างขัางข้างจัด Yeah, the line I Keep up! Nhấn trên nha. Nhấn dưới cho ta. Spike planted.